สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังคงอยู่กับแบบหัด คณิตศาสตร์ป .6 เล่ม 2 นะครับ อันนี้จะเป็นเฉลย แบบฝึกหัดที่ 6.12 นะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ก่อนจะดูเฉลยควรจะลองทำมาเองบ้างก่อน เพื่อเป็นการฝึกฝนตัวเองนะครับผม เดี๋ยวมาดูเฉลยกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไง สำหรับอันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของโจทย์ปัญหาแล้วนะครับ <coughs> โดยโจทย์ปัญหานี้จะเป็นโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันเป็นอย่างไรบ้าง เอาละครับ ข้อแรกเลยครับ แผ่น เขาบอกว่า ข้อ 1กล้องใช้แผ่นไม้รูปสามเหลี่ยมที่แต่ละด้านยาว 26 เซนติเมตร 34 เซนติเมตร และ 40 เซนติเมตรนะครับ กลิ้งไปตามความกว้างของทางเดินแนวตรงได้2รอบพอดี ทางเดินนี้นะครับมี ความกว้างกี่เมตรครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เรามาดูนะครับ อันนี้นะ แผ่นไม้รูปสามเหลี่ยม มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ครับ เราก็เอา 26 บวกกับ 34 บวก 40 ได้เป็น 100 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ แต่เราต้องมาดูนะครับว่าโจทย์เขาถามเป็นหน่วยอะไรครับ โจทย์ถามเป็นหน่วยเมตร ทางที่ดีเนี่ยเราควรที่จะแปลงจากเซนติเมตรให้กลายเป็นหน่วยเมตรก็ไปเลยนะครับ 100 เซนติเมตรนี่ก็คือเป็น 1 เมตรนั่นเองครับ เขาบอกว่ามันกลิ้งไปตามความกว้างของทางเดินแนวตรงได้2รอบพอดี นั่นหมายความว่า ทางเดินเนี่ยนะครับจะกว้างเท่าไหร่ครับ 1 เมตรคูณกับ 2เพราะมัน ทำได้2รอบนะครับ คำตอบก็บอกว่าทางเดินเนี่ยครับ กว้าง 2 เมตรนะครับ สรุปเลยครับ ทางเดินนะครับกว้าง 2 เมตรครับผม ขออภัยเรื่องลายมือนิดนึงนะครับภาษาไทยไม่แข็งแรง เล่นเองตบเองชงเองไม่ขำเลย ข้อ 2 ใช้ออกแบบชั้นวางของที่ประกอบด้วยไม้รูปสามเหลี่ยมหน้าจั่วซ้อนกัน3ชิ้น ตามรูปนี้เลยนะครับ เขาให้รูปมาละ สะดวกดี โดยแต่ละชิ้นจะมีฐานยาว 0.4 เมตร ด้านประกอบมุมยอดยาวด้านละ 0.3 เมตร เขาถามว่าไทยเนี่ยนะครับต้องใช้ไม้ทำชั้นวางของนี้ อย่างน้อยเท่าไหร่ ถ้านึกดีๆนะครับ เราก็มาดูคำนวณ ความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมหน้าจั่วแต่ละรูป แล้วก็ค่อยมาคูณกับจำนวนที่ต้องใช้นะครับ รูปที่ต้องใช้ เราก็จะได้ว่า ไปขั้นทีละขั้นครับ ความยาวรอบรูป ของ สามเหลี่ยม เป็นเท่าไหร่ครับ ของสามเหลี่ยมแต่ละรูปนะใช้คำว่าแต่ละรูปไปเลยเพราะว่า เดี๋ยวตอนอาจจะได้เอามาคูณได้ 0.4 บวก 0.3 บวก 0.3 ได้เป็น 1 นะครับ หน่วยเป็น เมตร เราก็บอกว่าใช้ไม้ทำชั้นวางเท่าไหร่ครับ มันเกิดจากการ เอาสามเหลี่ยมมาวางต่อกันกี่รูปครับ3รูปเพราะฉะนั้นก็ใช้ รูปละ1เมตรจำนวนกี่รูป3รูปก็คูณด้วย3เข้าไป ก็จะได้เป็น3เมตรนั่นเองครับ เราบอกว่า ต้องใช้ไม้ อย่างน้อยเท่าไหร่ครับ3เมตรครับผม ข้อ3ครับบอลปักเสา3ต้นนะครับ โดยไม่ให้อยู่ในแนวเดียวกันการที่มันไม่ได้ปักให้อยู่ในแนวเดียวกันแสดงว่ามันออกมาเป็นสามเหลี่ยมนะ โดยต้นที่2อยู่ห่างจากต้นแรก5วา ต้นที่3อยู่ห่างจากต้นที่2 6วาและห่างจากต้นแรก10วานะครับ ถ้านำเชือกมานะครับ70วา จะล้อมเสาได้ ทั้งหมด กี่รอบมากสุดกี่รอบ เราก็ดูก่อนนะครับ การที่ต้นที่2อยู่ห่างจากต้นแรก5วา ต้นที่3อยู่ห่างจากต้นที่2 6วาและห่างจากต้นแรก10วา นั่นหมายความว่าตอนนี้ ถ้าลองนึกดีๆมันก็คือเป็นรูปอะไรครับ จุดแรก มันก็เป็น รูปสามเหลี่ยมถูกไหม ลองนึกดีๆ เพราะฉะนั้นนี่คือการหาความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมครับ จากอันเนี้ย เราบอกว่าความยาวรอบรูปของสามเหลี่ยมเนี่ย ที่เราวาดมาเนี่ย เป็นเท่าไหร่5บวก6บวก10เท่ากับ21หน่วยเป็นวา บอกทำไมไม่ใช่ภาษาอังกฤษอ๋อ วาเป็นหน่วยวัดไทย โอเค ทีนี้มาดูนะครับ เราบอกว่าเชือกยาวกี่วาครับ เชือกยาว70วา นั่นหมายความว่า เราลองเอา70หารด้วย21นะครับ ตัวเนี้ย จะสามารถล้อมได้เท่าไหร่ ล้อมได้3รอบ และเหลือ เศษ7วา ฉะนั้นเราบอกว่า ล้อมได้มากที่สุดเท่าไหร่ครับ3รอบเราไม่ได้สนใจเรื่องเศษนะว่าเป็นเท่าไหร่ เพราะจริงๆเราเอา70หารด้วย21มันได้เป็น3เศษ7เนาะแต่ว่าทีนี้ เราสนแค่จำนวนรอบไม่ได้สนว่าเหลือเศษเท่าไหร่ก็สรุปได้ว่าเราล้อมได้มากที่สุด3รอบนะครับ <coughs> ข้อ4ครับ จินมีกระดาษแข็งรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก2ชิ้นที่แต่ละชิ้นมีด้านประกอบมุมฉากยาว12เซนติเมตรและ35เซนติเมตร <coughs> และด้านตรงข้ามมุมฉากยาว37เซนติเมตรครับ นำกระดาษแข็งทั้ง2ชิ้นมาต่อกัน ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมหน้าจั่ว โดยให้ด้านที่ยาว12เซนติเมตรนะครับเป็นด้านที่อยู่ติดกัน จากนั้นนำเชือกมาติดขอบโดยรอบ เขาถามว่าต้องใช้เชือกยาวอย่างน้อยเท่าไหร่ เราลองนึกภาพไม่ออกเราลองวาด การวาดภาพช่วยได้ โอเควาดแบบหน่อยช่างมัน สมมติว่าประมาณนี้แล้วกันครับ สมมติว่ามันเป็นฉากแล้วกันนะ จะเห็นว่าด้านนี้ที่เอามาต่อกันคือด้าน12เซนติเมตรนะครับ ด้านที่เป็นด้านประกอบมุมฉากอยู่ตรงนี้ครับ35และอันนี้35ผมขอไม่เขียนหน่วยนะ เขียนนิดนึง ส่วนด้าน ที่อยู่ตรงข้ามมุมฉากตรงนี้นะครับก็จะเป็นเท่าไหร่37 7นั่นหมายความว่า ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมใหม่เนี่ย ความยาวรอบรูปสามเหลี่ยมที่เกิดขึ้นจะยาวเท่าไหร่ ก็เป็น 37 บวก 37 บวกกับ 35 คูณ 2 อันนี้ได้เป็น 37 บวก 37 บวก 70 ออกมาเป็น 144 หน่วยเป็นเซนติเมตรนะครับ เราบอกว่า เราสรุปได้ว่า จินต้องใช้เชือกอย่างน้อยเท่าไหร่ในการนำมาติดขอบโดยรอบ ต้องใช้อย่างน้อย 144 เซนติเมตร โอเค ไปกันต่อครับ ข้อ 5 ครับ ป้าเพนใช้ผ้า 4.5 เมตร เย็บหุ้มริมผ้ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่า ขนาดเดียวกัน 5 ผืน แต่ผ้ายาวไม่พอ ขาดอีก 30 เซนติเมตร <coughs> ผ้ารูปสามเหลี่ยมเนี่ย แต่ละผืนมีความยาวด้านละเท่าไหร่ เป็นสามเหลี่ยมด้านเท่าเนาะ เราต้องบอกว่าก่อนว่าป้าเพนใช้ผ้าเท่าไหร่ก่อน ตอนนี้เราใช้หน่วยอะไรก็ได้ถูกไหม เราเลือกเลยแต่ว่าตอนนี้คือผมอาจจะเลือกใช้เป็นหน่วยเซนติเมตรเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ป้าเพนใช้ผ้าเท่าไหร่ 4.5 เมตรก็คือ 450 เซนติเมตร ก็บอกว่า นำมาเย็บหุ้มริมผ้ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่าที่มีขนาดยาวที่มีรูปด้านเท่าที่มีขนาดเดียวกัน 5 ผืน มีผ้าอยู่ 4.5 เมตร แต่ว่าทำมันไม่พอ มันยังขาดอยู่อีก 30 เซนติเมตร นั่นหมายความว่าไงครับหมายความว่าเราต้องไปหามาเพิ่มอีก 30 เซนติเมตรต้องบอกว่าขอเขียนมาดีกว่าเพื่อความชัดเจน ป้าเพนนะมีผ้า 250 เซนติเมตร แล้วป้าเพนต้องใช้ผ้าเท่าไหร่ครับ 450 บวกกับ 30 เพราะมันขาดอีก 30 เซนติเมตร มันยังไม่ครบเท่ากับว่าต้องใช้เท่าไหร่ 480 เซนติเมตร นั่นหมายความว่า แต่สามเหลี่ยมด้านเท่าแต่ละรูป แต่ละรูป มีความยาวรอบรูปเท่าไหร่ มันมี5รูป ก็เป็น 480 ส่วน 5 เพราะอันนี้คือความยาวรวมทั้ง5รูปเนาะ 480 หารด้วยส่วน 5 เป็นเท่าไหร่ 96 หน่วยก็ยังเป็นเซนติเมตรเนาะ มาดูต่อ ทีนี้ ถ้ารูปสามเหลี่ยมเนี่ย รูปสามเหลี่ยมด้านเท่าพวกเนี้ย ยาวด้านละเท่าไหร่ ความยาวรอบรูปเป็น 96 เซนติเมตรถูกไหมสามเหลี่ยมด้านเท่า ก็เท่ากับว่า 3 ด้านนั้นเท่ากันหมด ก็เอา 3 ไปหารก็กลายเป็นเศษ 96 ส่วน 3 ก็ออกมาเป็น 32 หน่วยเป็นเซนติเมตร เราก็ตอบว่า ถ้ารูปสามเหลี่ยม แต่ละพื้น มีความยาวด้านละ 32 เซนติเมตรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูข้อถัดไปกันครับ เขาบอกว่าที่ดินของเพชรเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านหนึ่งยาว 87 เมตร ด้านที่เหลือมีความยาวเป็นจำนวนนับที่ต่างกัน 3 เมตร เพชรใช้ตาข่ายยาว 210 เมตร ล้อมที่ดินแปลงนี้ได้พอดีนั่นเขาถามว่าที่ดินแปลงนี้มีความยาวแต่ละด้านเป็นเท่าไหร่บ้าง แต่ด้านเป็นเท่าไหร่ เราก็มาดูนะครับ เรากำหนดให้ แล้วก็ให้ด้านที่เหลือนะครับ ยาว A เมตร และ A บวก 3 เมตร เพราะว่ามันต่างกันอยู่ 3 เมตรเนาะ เพราะฉะนั้นเราตั้งจากด้านที่สั้นกว่าก็เป็น A เมตร แล้วก็อีกด้านหนึ่งก็เป็น A บวก 3 เมตร จริงๆจะถ้าใครไปตั้งด้านที่ยาวกว่าก็ใช้เป็น A เมตรกับ A ลบ 3 เมตร ก็ไม่ผิดกติกาเอาอย่างก็ได้ให้มันรู้เรื่องอ่ะนี้ก็ได้ให้มันรู้เรื่อง โอเค ต่อนะครับ เราลองคำนวณดูนะครับ อันนี้ A บวกกับ A บวก 3 บวกกับ 87 อันนี้คือความยาวรอบรูปของรูปสามเหลี่ยมนี้ครับ เท่ากับเท่าไหร่ 210 อันนี้ได้เป็น 2A บวกกับ 90 เท่ากับ 210 2a เท่ากับเท่าไหร่210ลบด้วย90 2a ก็เป็น120 a เป็นเท่าไหร่ครับ120ส่วน2 120ส่วน2ก็คือเท่าไหร่ครับ60ครับ เพราะฉะนั้น เราบอกว่า ความยาวด้านที่เหลือเป็นเท่าไหร่ครับ a เมตรก็คืออะไร60เมตร และอีกด้านหนึ่งคืออะไรครับ a บวก3ก็คือ เอา60บวกกับ3ได้เป็น63เมตรนั่นเองครับ โอเค ก็อย่าลืมไปลองทำกันนะครับ แล้วก็ ถ้ามีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ก่อนไปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็ สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ